ส่งมาด้วยตอนนี้มือล่างส่งมาด้วยแล้ว นะมือล่างมันเหนียวไว้แล้ว กรีดพายกลับกดแค่ราวนมพอ นะกรีดให้
สวัสดีค่ะหนูนุ้งนิ้งกนชชาศิริฤกษ์รัตนานักข่าวเยาวชนพลังดี
กรีดพายกลับให้ เริ่มเท่ากันแล้วอ้าว
ตอนนี้เราอยู่กันที่กรมการขนส่งทหารเรือกองทัพเรือค่ะ
ช้าๆไว้ก่อนครับช้าๆไว้ก่อน
ในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมฝีพายขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคกันค่ะ
นะเขาช้าเราก็ช้าเขาเร็วเราก็เร็วแค่นั้นเอง
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษา 6 รอบ
หนึ่ง สอง หนึ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณในวันอาทิตย์ที่
่ง สอง หนึ่ง สอง
27 ตุลาคม 2567 การจัดขบวนเรือพระราชพิธีในครั้งนี้จะใช้เรือพระราชพิธีทั้งสิ้น
เวลาโยนพายกลับช้าๆกรีดพายกลับช้าๆนะครับ มันจะได้ช้าๆ
52 ลำ
หนึ่งหมดหยุด
และ
เว็บเลย
ใช้กำลังพลฝีพายทั้งหมด
นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ ทั้งหมด
2,200 นายเลย
ราพาย แล้วก็นิ่งไว้ครับนิ่งไว้
นี่นะคะก็คือบรรยากาศการฝึกซ้อมฝีพายเรือพระราชพิธีค่ะ
นะช่องไฟมันจะได้จังหวะนี้ช่องไฟจะไม่เปลี่ยนเลย นะจากตำแหน่งที่เราเตรียมพายนะครับเพราะฉะนั้นช่องไฟต้องได้เวลาลาพาย
หนู ก่อนที่จะฝึกซ้อมเนี่ยก็ต้องมีการวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะเพราะว่าการฝีพายเนี่ย
นะถ้าเจอกับน้ำจริงอย่างพูดมือ ด้านหน้าพายต้องเกร็งไว้
จะต้องใช้พละกำลังเยอะมากๆเลยค่ะ
นะ ขวางน้ำเต็มที่นะครับแรงที่น้ำปะทะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะหนูก็ได้
มันจะได้มีแรงเรือจะได้มีอาการ
ไปลองฝึกฝีพายด้วยตัวเองค่ะ
ชะลอ
หนูก็รู้ว่าไม้พายเนี่ยมันหนักมากจริงๆค่ะ
หรือหยุดเคลื่อนไหว ขวางหมด เตรียมพาย ต่อไปคัดนะครับออกไปเลยนะครับ
เราก็ได้อยู่
รอบแรกไม่ได้รอบสองต้องให้พร้อมนะครับฟังหมด
กับนาวาเอกรณชัยนินคำลือค่ะ
คัดม้วนพายก่อนปึ๊บม้วนพายปึ๊บก็ออกไปเลยครับหนึ่ง
หนูอยากจะถามว่า
สอง หนึ่ง
ถ้า ฝึกบนเขียงแล้วเนี่ย
สอง กดพายแค่ราวนมพอมือด้านใน
บนเขียงเสร็จแล้วจะต้องฝึกในน้ำต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะต้องไปฝึกในน้ำในเรืออีกประมาณ 40 วันครับ
มันก็จะเท่ากันเองกดแค่ราวนม
พอจากในเรือในน้ำนิ่งเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องไปฝึกที่แม่น้ำเจ้าพระยาอ
พยายามอย่ามองพายตัวเองนะครับมองีพายคนด้านหน้าเป็นหลักมันก็จะพร้อมกัน
ก 12 ครั้งครับแล้วก็ ฝึกซ้อมใหญ่อีก2ครั้ง
แล้วก็ไม่ใช่คนหลังมองเล่มสุดท้ายหรือเล่มหน้าเลย
แล้ว ถ้ามีใครบางคนเนี่ยพายแบบไม่พร้อมเพรียงกันจะทำยังไงคะ
นะครับ คนที่10 ก็มองคนที่ 9 นะคนที่
คน
คือตอนนี้เรายังมีเวลาฝึกบนเขียงบนบกเนี่ยอีกประมาณ 20 วันซึ่งคาดว่า
12ก็มองคนที่ 11นะครับไม่ใช่คนที่ 11 มองคนที่ 1มันก็จะไม่เห็น
กำลังพลทั้งหมดเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดการฝึกแล้วก็จะพร้อมเพรียงได้อย่างไม่มีปัญหาครับ
เพราะนั้นมองถัดๆไป นะใครไม่พร้อมก็รอที่จังหวะ2นะแต่ไม่ใช่รอจน
เรามั่นใจ
3-4 รอบยังไม่ไปเลยนะรอบเดียวก็น่าจะออกได้แล้วนะครับ กดแค่ราวนมพอ
วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับการฝึกฝีพายในเรือพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารคแล้วนะคะ
สุดหงาย สุดคว่ำ นะครับ
หนูนุ้งนิ้งกณัชชาศิริฤกษ์รัตนานักข่าวเยาวชนพลังดี
ส่งผ่านหน้าผากมาเยอะมือด้านบน หรือมือด้านหน้าพาย
ต้องขอลาไปก่อน
นะให้หลุดหน้าผากมาหน่อยก็ดี
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะปลายพายจะได้วิ่ง หรือเดินเข้าใต้ท้องเรือ นะเวลาเราขยับสัก 3-4 เที่ยวเรือก็เข้าตำแหน่งแล้วเข้าจุดแล้ว นะครับเพราะนั้นพยายามมือบนพยายามส่งผ่านหน้าผากมานะครับ บางคนถึงแค่ระหว่างคิ้วอะ